สวัสดีครับหลังจากที่ผมไม่ถ่ายมานานนะครับ เนื่องจากว่าโอ้เปิดเรียนแล้วครับงานก็เยอะนะครับการบ้านเพียบ โอเคครับ อ้าว เดี๋ยวก่อนครับดิเดี๋ยวนะครับ ผมลืมไปเลยครับว่าโปเกมอนว่ายน้ำเราเอาไปฝากไปแล้ว <laughs> นี่ผมไม่เข้าเกมเลยนะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ใส่ดิวก้อนนะครับ อ๋อตอนนี้ไฟดับนะครับเล่นเกมออนไลน์ไม่ได้ <laughs> ใช้แบตโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ โอเคครับเราไปเลย คือทำน้ำแข็งกันนะครับ พยายามจะ cast ให้เสร็จไวๆครับเพราะว่าจะได้ไป cast เกมอื่นต่อนะครับ จะทำ Harvest Moon Friend of Mineral Town นะ เมื่อเหยียบครั้งนึงจะเป็นรอยร้าวนะเหยียบอีกครั้งนึงจะเป็นการแตกแล้วเราก็จะกลับไปที่อื่นเฮ้ยเราก็จะ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ยนะครับต้องเหยียบแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เดียว อันนี้คือแบบว่าลานคล้ายๆสเก็ตนะครับเราต้อง ดูทิศทางดีๆนะครับ มันก็จะไปไหนไม่ได้เงี้ยครับ มันมีทางมาอยู่ครับ ผมไม่แน่ใจในเส้นทางเหมือนกันนะครับ ฮ่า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  เหมือนจะต้องลงไปข้างล่างครับ ฮ่าเจอแล้ว อ้าวเพชร M7 ฮะ อ๋อถ้าไต่น้ำตกนั่นเองครับ ว่าอะไร ใส่ดิวก้อนนะครับเพราะว่าตอนนี้คาแม็กเราฝากไว้อยู่นะ เชลคูไม่ตีเลยครับ5 เฮกนะ ทีนี้กลับไปหน้าถ้ำไปเลยครับวิ่ง ครับไอ้ที่เราเข้าไปนะเราไปเอาท่าเฉยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เอาหนังสือมาวางไว้นะครับฮ่าฮ่าฮ่า เดินมั่วครับ อ้าว เดี๋ยวถ้าแต่ตกครับกดตึช เย้ เดี๋ยวนะครับเอ๊ะทางไหนวะ อ๋อนี่ครับทางถ้ำทำไมเราไม่เห็นวะ เราจะเจอกับสี่จตุรเทพคนแรกครับคันนะนะครับ คันนะ คันนะ เขาจะสู้สองคนนะครับเขาให้แกงโลเกตมาสู้กับเราคนหนึ่งนะครับ เราจะต้องช่วยเขาสู้นะครับจะได้ออกจากถ้ำไปด้วยกันไงฮ่าฮ่า แรงใช้ได้เลยครับ อีอี อืออีอี เย้ นี่เขาทางคณะเขาก็ชนะเหมือนกันนะทางเราก็ชนะนะครับถ้าเราทางเราแพ้จะเป็นไงวะ <laughs> เขาก็จะไล่ไปหมดแล้วโอ้เย่ เขาบอกว่าโอ้ฉันมาช่วยโปเกมอนน้ำของฉัน ครับก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เขาก็ให้เราออกถ้ำไปเลยครับ โอ้ยโปเกมอนโหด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 ทั้งนั้นเลย โอ้ยลืมเอาแซนมาอีกนะครับ Escape Rope ให้เรามาที่บ้านนะครับหลังนี้นะครับ จะเจอคันหน้าบอกว่าไอ้โปเกมอนดีดีมีสิทธิ์แข่งล็อกเก็ตไปแล้วเย้ นี่บ้านฉันเองสวัสดี อ๋อไม่มีอะไรหรอก ผมต้องไปทำ ภารกิจพวกฐานแก๊งล็อกเก็ตใหม่อีกครับเดี๋ยว เย็ดแค่ โอ้ได้ไข่มาแล้วครับ เอ๊ะ แสดงว่าตอนนี้โปเกมอนเราเข้ากันได้ดีครับ ไข่สิเมะ กี่ก้าววะเนี่ยกี่ก้าว โอเคครับเราจะมาวิ่งกันจนกว่าไข่จะฟักตัวออกมาครับ ขอตัดภาพตอนที่แบบว่าวิ่งก่อนนะครับ หลังจากผมวิ่งรอบเมืองแล้วมันก็มีข้อความขึ้นมา ฮะ อะไรกันนะเซนิกาเมะ yes เย้ชื่อว่าอะไรครับบีบี้ดีกว่าครับ เห็นไหมครับการเอาโปเกมอนไป ฝากเลี้ยงสุดยอดจริงๆนะครับดูครับ สกามิเวล5โอ้มี Tackle Tail Whip Ice Beam Surf สุดยอด ครับการเกิดโปเกมอนก็เจ๋งอย่างนี้เองครับ คลิป เมื่อกี้ผมจะบอกครับว่าผมวิ่งยังไงนะครับผมวิ่งอย่างนี้ครับ ไปจนก่อนถึงหญ้านะครับไปถึงหญ้าเดี๋ยวแม่งเจอโปเกมอนอีกนะครับนี่ครับ วิ่งไปอย่างนี้เรื่อยๆครับเดี๋ยวแล้วไข่ก็จะมีการแบบกระตุ้นฟักออกมานะครับ ก็ซีลุง ได้ไข่แล้ว โคตรล็อกเลยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> มันคือการปั๊มเซนิกาเมะนั่นเองนะครับ โคตรเท่ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ my god ได้ไข่มาอีก2ฟองครับอีกแล้วให้ไข่ ตอนนี้บอกว่า doing fine แปลว่าอะไร กำลังคบหากันอยู่ครับ โอเคครับเราจะไปฟักเซนิกาเมะอีก2ตัวนะครับ ตัดภาพไปเลยนะครับจริง ฟองที่2ครับ เช็ดเค ชื่อว่าบาบ้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูท่าก่อนนะครับบาบ้ามีท่าอะไรบ้าง โอ้เหมือนโดนก่อนเดียเลยครับ เดี๋ยวฟองที่3น่าจะฟักในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าเอามาพร้อมกันครับก้าวเดินก็คงไม่ต่างกันมากครับ ต่างแค่ตอนเดินเล่นในเมืองนั่นแหละครับ ผมว่ามันต้องฟักเนี่ยนะครับเดินไปเดี๋ยวมันก็ฟักเองครับ ต้องแบบเดินเยอะๆนะครับ โบโบเย้3ตัวแล้วท่านผู้ชมครับ <laughs> นี่คือวิธี ปั๊มโปเกมอนนะครับเอ้ยไม่ใช่ วิธีที่คุณแบบคุณต้องการโปเกมอนตัวนั้นแต่มันเป็น limited edition นะครับคุณต้องทำวิธีนี้นะครับ โปเกมอนต้องเป็นเพศผู้ด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โปเกมอนที่เอาไปผสมกับอีกตัวนึงครับ โอ้ได้อีกฟองละโอ้ยสบายใจสบายกาย นั่น ครับแค่นี้นะครับสบายมากโอ้